แนวทางการรักษาผู้ป่วยปอดบวมที่ไม่รุนแรง กลุ่มอายุ ห้า ปีถึง สิบห้า ปี แนวทางที่ หนึ่ง กินยาอะม็อกซิซิลีน หากอาการดีขึ้น ให้ยาจนครบ เจ็ดถึงสิบ วัน หากอาการไม่ดีขึ้น มีอาการที่ไม่เลวลง ไม่มีภาวะแทรกซ้อน เชื้อไมโคพลาสมาหรือคลาไมเดียนิวโมเนีย ให้กินอิริโทรไมซิน คาริโทรไมซิน หรืออะซิโตไมซิน เชื้อสเตรปโตนิวโมเนียที่ดื้อยา ให้กินอะม็อกซิซิลีนร่วมกับคลาวูเลนิก ชนิด high dose หรือเซฟดิโดเรน แนวทางที่ สอง กินอะม็อกซิซิลีน อะซิโตไมซิน หรือคาริโตไมซิน ถ้าลักษณะทางคลินิกเข้าได้กับ Atypical Pneumonia เช่น Subacute Onset ไอมาก ไอรุนแรง หากรักษา สอง วัน หากอาการดีขึ้น รักษาโดยการให้ยาจนครบ อาการเลวลง หรือมีภาวะแทรกซ้อน ให้ admit รักษาแบบปอดบวมรุนแรง